Jody's been arrested.
ก็สรุปผลนะ ตัวนี้ที่ใช้มา หนึ่ง เดือน คาสตอน Go ทู ที นะครับ ก็หลังจากที่ใช้นะ หนึ่ง หนึ่ง เดือนนะครับ ผมใช้ไปครึ่งลิตร อันนี้ก็จะเหลืออีกประมาณครึ่งลิตร เดี๋ยวดู ดูตอนที่ใช้งานนะครับว่าเป็นแบบไหน ส่วนวันเนี้ยในคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะผสมตัวนี้เข้าไปด้วย เอ เจ็ดสี่เจ็ด ก็เป็นคาสตอนเหมือนกันก็ใช้พวกเดียวกันไปเลย จริงๆแล้วผมอยากจะผสมมันมีตัวให้ผมเลือกอีกก็คือเป็นเอลกับปาเกโลนะครับ ที่ผมมีจำหน่ายแบ่งนะ แต่ว่าอันนี้คือผมอยากให้มันตกรุ่นกันก็คือเป็นคาสตอนกับคาสตอนผสมกันดีกว่านะครับ ส่วนเดี๋ยวผสมกับปาเกโลแล้วก็เอล เอช ที เอ็กซ์ เนี่ย เก้าเจ็ดหก เนี่ย ถ้าอยากดูก็คอมเมนต์ไว้ว่าให้ผสมตัวนี้แล้ว test ให้ดูหน่อยแล้วว่าเป็นยังไงนะครับ แต่วันเนี้ยผมจะผสมที่เป็นคาสตอนตัว A เจ็ดสี่เจ็ด ผสมกับคาสตอน Go ทู T นะฮะ เดี๋ยวไปรับชมตัวคลิปที่ใช้งานมา ห้าร้อย ซีซี หรือระยะเวลาประมาณ หนึ่ง เดือนนะ ไปดูก่อนว่ามันเป็นยังไงนะครับ เอาละเดี๋ยววันนี้มาเปิดนะครับ เปิดหัวเทียน แล้วดูว่าหลังจากใช้งานมาตอนนี้ก็คือครึ่งลิตรเนี่ย ครึ่งลิตรที่ผมเติมเนี่ยก็คือหมดขวดละ เดี๋ยวดูว่าพอใช้งานแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวผมถอดให้ดูนะครับนี่ฮะ พอถอดมาแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มีเขม่าเกาะนะ แต่ว่าเป็นเขม่าเกาะแล้วหลุดนะครับ แต่ก็ยังมีคราบเขม่าแข็งๆติดอยู่ เดี๋ยวจะซูมให้ดูชัดๆนะ นี่ครับ พอซูมมาชัดๆแล้วก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้เลยมันก็จะมีคราบเขม่าแข็งๆเกาะบ้าง แต่ก็ตรงขอบตรงนี้ก็จะหลุดออกไปบ้างนะฮะ ก็คือยังถือว่าออโต้ลูปทำงานได้ดีประมาณหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็มีคราบเขม่าแข็งติดอยู่บ้าง ประมาณนี้นะครับ สำหรับ เอ่อ คาสตอน ทู ที ตัวนี้ถือว่าพอใช้ได้ ส่วนวันนี้ก็จะเป็นที่จะผสม เดี๋ยวผมจะแบ่งออกมาก่อน ก็คือให้ดูก่อนว่าเปรียบเทียบระหว่างผสมแล้วกับไม่ผสมเนี่ย เป็นแบบไหน มีการแยกชั้นไหม อะไรแบบนี้นะครับ ก็เหมือนกับอย่างที่เคยผสม เดี๋ยวผมจะเทไว้สัก สี่สิบ ซีซี น้ำจะเป็นสีเขียว เหลืองๆหน่อยๆสำหรับตัวนี้ ส่วน A เจ็ดสี่เจ็ด เนี่ยมันก็จะเป็นสีที่เราเคยเห็นอยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะใส่ตัวนี้เข้าไป ตัวนี้มันจะเหลืออยู่ประมาณครึ่งลิตร จริงๆแล้วอ่ะลิตรหนึ่งอ่ะถ้าเป็นเอ่อออโตลูปสังเคราะห์ร้อย ผมจะให้ผสมอยู่ประมาณไม่เกินหกสิบซีซี แต่ถ้ากึ่งสังเคราะห์อย่างนี้ ผมก็ให้ใช้ครึ่งลิตร ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ซีซี เหมือนกัน ถ้าลิตรหนึ่งก็ใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ซีซี สำหรับตัวพวกกึ่งสังเคราะห์แบบนี้นะฮะ อันนี้ผมจะใช้อยู่ประมาณ ห้าสิบ ซีซี เพราะว่ากึ่งสังเคราะห์ทำไมถึงใช้เยอะ เพราะว่าประสิทธิภาพมันจะไม่เท่ากับสังเคราะห์ เราก็เลยจะต้องเติมหัวเชื้อเนี่ยเข้าไปเพิ่มมากขึ้นเพื่อให้มันมีการหล่อลื่นได้ดีมากกว่าปกตินะครับ ถ้าเราเติมน้อยเท่ากับหัวเชื้อที่เป็นสังเคราะห์ร้อยเนี่ย มันประสิทธิภาพมันก็จะประสิทธิภาพมันจะต่างกัน อย่างกึ่งสังเคราะห์เนี่ยประสิทธิภาพมันต่างกันอยู่แล้ว มันก็เป็นออโตลูปที่ยังไม่ถึงกับเป็นสังเคราะห์ร้อย ประสิทธิภาพ flash point พวกนี้มันจะต่ำนะฮะ พอเราเติมพวกหัวเชื้อพวกนี้เข้าไป flash point มันสูง มันจะทำให้การหล่อลื่นของกระบอกสูบได้ดีกว่า แต่ถ้าเราใส่น้อย มันก็มีผลนิดเดียว เพราะฉะนั้นไอ้พวกกึ่งสังเคราะห์เนี่ยให้ใส่เยอะไปเลย ผมจะใช้ครึ่งลิตรต่อ ห้าสิบ ซีซี โดยประมาณนะฮะ ก็ประมาณนี้ หัวเชื้อกับ หัวเชื้อกับ Go ทู T นะ เดี๋ยวผมจะใส่อันนี้เข้าไปที่ Go ทู T เป็น A เจ็ดสี่เจ็ด ในปริมาณ ห้าสิบ ซีซี แล้วเดี๋ยวไป test เหมือนเดิมก็คือเปลี่ยนหัวเทียนใหม่ คลิปการ test เนี่ยมันจะเปลืองพวกเรื่องหัวเทียนมาก เพราะว่าผมจะเปลี่ยนใหม่ทุกๆรอบ เพื่อที่จะให้มันเห็นผลได้ชัดนะ เพราะว่าถ้าไม่เปลี่ยนนะบางทีมันมีคราบเขม่ามีอะไรมันก็จะไม่ค่อย อันนี้ผมจะทำการเช็ค อันนี้ผมก็เขย่าเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาเปิดดูว่าสีเนี่ยมันต่างกันไหม แต่มันเป็นสีเขียวผสมกับสีเหลืองสีไม่น่าจะต่างกันเยอะ อันนี้ก็จะเทใส่เหมือนกัน สี่สิบ ซีซี นะครับ ปิดฝาก่อน จะดูความต่าง อันนี้จะออกเหลืองมากกว่าเล็กน้อย ประมาณนี้เดี๋ยวดูความหนืดนะฮะ ดูการไหลของน้ำมัน ตัวนี้มีความหนืดมากกว่า เห็นไหมครับ ตัวที่ผสมจะมีความหนืดมากกว่า ลองดูฟองอากาศที่มันไหลลงมานะ มันจะมีความหนืดมากกว่านิดหน่อยนะครับ แต่สีจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวอ่อนๆ ประมาณนี้ ส่วนชุดนี้เดี๋ยวจะเก็บไว้เทสนะฮะ ก็จะเป็นฝาสีชมพูเนี่ยจะเป็นตัวผสม ส่วนตัวนี้ไม่ผสมตัวฝาสีม่วง เดี๋ยวจะเก็บไว้ แล้วก็เปลี่ยนหัวเทียนนะครับ อันนี้คือตัวที่ผสมหัวเชื้อ ในถังนี้ไม่มีแล้วนะครับ
I'm the party starter, party starter, party starter, party starter. I'm the party starter. Everybody, let's go.